ฉันจะมอบวิชานี้ให้เธอ แต่ว่าใครจะเรียนวิชานี้ต้องมีค่าครู ค่าครูก็คือต้องไปฆ่าคนให้ได้พันคนตัดนิ้วมือมาเป็นพวงมาลัยมาถวายครู นั่นแหละอหิงสกะก็เชื่อครูด้วยความบริสุทธิ์ใจก็เลยไปฆ่าคนแล้วตัดนิ้วมือนิ้วมือร้อยเป็นพวงมาลัยเขาเลยเรียกว่าองคุลิมาล องคุลิมาลก็คือไอ้พวงมาลัยนิ้วมือนั่นเอง ฆ่าคนจนจิตอากระด้างเก้าสิบเก้าร้อยไอ้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนแล้วใกล้จะถึงพันแล้วพระเจ้ามองเห็นว่าโอ้คนนี้ยังมีอุปนิสัยที่จะโปรดได้ก็เลยเสด็จไปโปรด พอเสด็จไปโปรดเสร็จแล้ว ต่อมาก็บวชวางดาบ วางดาบบวชแล้วตอนไปบิณฑบาตคนจำได้ว่าไอ้คนนี้นี่เป็นโจรฆ่าแม่เราฆ่าพ่อฆ่าญาติเขาเอาก้อนดินก้อนหินปาท่านก็ไม่ว่าอะไรไปบิณฑบาตบางที่เขาจำหน้าได้เขาไม่ใส่บาตรท่านก็ไม่ว่าอะไรเป็นกรรมแต่ต่อมาท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์เสร็จแล้ว กรรมที่ได้ทำมันก็รับผลเฉพาะในปัจจุบันพอนิพพานปุ๊บกรรมที่ฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเลิกแล้วต่อกันเพราะท่านนิพพานแล้วไม่สามารถให้ผลแล้วฉะนั้นนี่แหละเขาเรียกว่ากรรมที่เป็นอโหสิกรรมที่เลิกแล้วต่อกัน ซึ่งในเรื่องกรรมสิบสองอย่างนี้ก็รวบรวมมาจากอรรถกถามโน รัฐบุรณีและอรรถกถาอังคุตตรนิกายภาคสองและก็วิสุทธิมรรค ปัญญานิเทศหน้าที่สองร้อยยี่สิบสามอันนี้เกี่ยวกับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กรรมทั้งสิบสองถึงสิบสองอย่าง ส่วนอธิบายเรื่องเกี่ยวกับกรรมอย่างเช่น กรรมที่ให้ผลตาม หน้าที่ อย่างชนกกรรมกรรมให้เกิดกรรมที่ให้เกิดนี่คือไม่ว่าถ้าเป็นกรรมดีก็จะส่งผลว่าให้มาให้มาเกิดในภพภูมิที่ดีเกิดในตระกูลที่ดีเมื่อเกิดในตระกูลที่ดีแล้วอุปถัมภกกรรมก็คือยิ่งทำดีก็เพิ่มขึ้นอีกใครรู้ตัวว่าตัวเองเกิดมาดีแล้วก็รู้ว่าเพราะกรรมเก่าที่ตัวเองทำมาดีก็พยายามทำความดีเพิ่มกรรมนั้นก็จะอุปถัมภ์เขาเรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำชูให้ยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไป นั้น กรรมนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอุปถัมภกรรม และแต่ถ้าคนที่เกิดมาดีแล้วมีในฐานะดีแล้ว ไม่เข้าใจว่าตัวเองเกิดมาดีแล้วได้ก็เพราะอาศัยอดีตกรรมเป็นชนกกรรมส่งให้มาเกิด กลับใช้ชีวิตด้วยความไม่ด้วยความประมาททำกรรมชั่วมัวเมาประมาทผลาญทรัพย์สมบัติ ไปติดอบายมุขเกียจคร้านการทำงานคบคนชั่วเป็นมิตร ไอ้กรรมเหล่านี้แหละที่ว่ามันจะเป็นไอ้กรรมบีบคั้นเป็น